วันนี้เราคุยกันกับคุณณัฐฑี จุฑาวรากุลนะคะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารจากบริษัท Classic Gold Futures จำกัดค่ะ คุณณัฐค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณขวัญชนก
ค่ะ คุณณัฐคะเริ่มต้นเลย เดี๋ยวคุณณัฐดูให้เรานิดนึงได้ไหมคะ ว่าเดือนมีนาคมที่ผ่านมาจริงๆก็รายงานทุกวันทุกวันเนี่ย แต่ว่าไม่ได้ทำไว้เป็น
ค่ะ
เป็นแนวทางเหมือนกันว่า เอ๊ะ มันมีความผันผวนอะไรยังไงแค่ไหน
ค่ะสำหรับเดือนมีนาคมนะคะก็เรียกว่าเป็นช่วงปรับฐานของราคาทองคำนะคะเพราะว่าอย่างสองเดือนแรกต้นปีนะคะ
อืม อืม
ราคาทองคำก็ปรับตัวสูงขึ้นไปอย่างต่อเนื่องหลังจากที่ทำโลต่ำสุดตอนสิ้นเดือนธันวาคมที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสอง เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ปรับขึ้นไปสูงสุดที่วันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์นะคะ สิ้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ระดับ
อืม
หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะ
ค่ะ
แล้วก็คืนวันนั้นนะคะ หลังจากที่เฟดออกมาพูดนะคะ นายเบนเบเนเก้ออกมาพูด แล้วก็ทำให้ราคาทองคำปรับตัวลดลงมานะคะ
ค่ะ
แล้วก็เปิดเดือนมีนาคมที่ระดับประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า เหรียญนะคะ
อือฮึ
แล้วก็ทั้งเดือนเนี่ยก็ค่อนข้างปรับตัวไปในแดนลบมากกว่านะคะ แล้วก็ทำต่ำสุดของเดือนช่วงประมาณปลายๆเดือนมีนาคมนะคะ
อืม
ที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเจ็ด เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะ ถ้าเป็นเงินบาทก็ที่ระดับประมาณ
ค่ะ
สองหมื่นสามพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็ไปปิดสิ้นเดือนที่
อืม
หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเจ็ด เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะ
อืม
ก็เน็ตทั้งเดือนแล้วเนี่ยถือว่าเดือนสามเป็นเดือนที่ราคาทองคำปรับตัวลดลงมา นับจาก
อืมอืม
ต้นเดือนนะคะ แล้วก็ปรับลงมาถ้าเป็นเงิน
ค่ะ
ยู เอส ดอลลาร์ก็ปรับลงมาประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ถ้าเป็นเงินบาทก็ปรับลงมา
อืม
สี่เปอร์เซ็นต์ กว่าๆจะเห็นได้ว่าด้านเงินบาทเนี่ยจะปรับตัวลดลงมาน้อยกว่าเนื่องจากช่วงเดือนกุมภาพันธ์เงินบาทแข็งค่านะคะ
อืม ค่ะ
ช่วงที่เงินทุนเข้าตลาดหุ้นช่วงแรกๆนะคะจะเห็นได้ว่าช่วงนั้นเงินบาทแข็งค่าไปถึงประมาณ
ค่ะ ค่ะ
สามสิบจุดสองห้า บาทนะคะ
อือฮึ
และหลังจากนั้นเนี่ยราคาทองคำก็ก็มีการปรับตัวลดลงมา แล้วก็เงินบาทก็อ่อนค่าไปเรื่อยๆ ทำให้การปรับตัวลงของราคาทองคำในประเทศก็ไม่ได้เยอะเท่าราคาทองคำในต่างประเทศค่ะ
อือฮึ อืม ตอนนี้ที่ปรับตัวลดลงมาในปัจจัยหลักๆมันมาจากเรื่องไหนอะคะ
ปัจจัยหลักๆเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็จะสังเกตเห็นว่าช่วงต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยข่าวทางด้านสหรัฐอเมริกาที่ว่าอาจจะมี
อืม ค่ะ
คิว อี สาม
อืม
ตรงนั้นถือว่าเป็นข่าวที่ทำให้ราคาทองคำปรับตัวขึ้นแรงๆนะคะ
อืม
หลังจากนั้นพอมีข่าวว่าสหรัฐอเมริกาอาจจะไม่มี คิว อี สาม หรือมาตรการผ่อนคลายนโยบายการเงินในระยะเวลาอันใกล้นี้นะคะตรงนั้นก็เลยเป็นปัจจัยลบ
ค่ะ
แล้วก็ทำให้ราคาทองคำปรับตัวลดลงมา รวมทั้งการที่ค่าเงิน
อืม
ยู เอส ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่องตรงนั้นก็เลยเป็นปัจจัยลบกับราคาทองคำในตลาดต่างประเทศได้ค่ะ
อืม ค่ะ คราวนี้พอมาถึงเดือนเมษายนเริ่มต้นต้นเดือนมาแล้วเนี่ยนะคะ ทิศทางเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ตลอดทั้งเดือนนี้เรามองยังไงบ้างคะคุณณัฐ
ค่ะสำหรับเดือนนี้นะคะ ราคาทองคำก็คาดว่าจะเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบ
อืม
หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เหรียญถึง
อืม
หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะ
ค่ะ
อย่างเมื่อคืนนี้นะคะ ราคาทองคำก็ปรับตัวลงมาแรงนะคะ หลังจากที่ทางเฟดก็ได้ออกมารายงานการประชุมนะคะ แล้วก็บอกว่ามีแนวโน้มน้อยลงนะคะ ที่จะใช้ คิว อี สาม นะคะก็อาจจะยังไม่มี
อืม
คิว อี สาม ในตอนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยลบกับราคาทองคำนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หลังจากปิดตลาด สหรัฐอเมริกาเมื่อคืนนี้ ราคาทองคำก็ปรับลดลงมา แล้วก็ทำจุดต่ำสุดที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ในระยะเวลาอันสั้นนี้นะคะ ก็แนวโน้มก็ยังเป็นทิศทางทางลบนะคะมากกว่า เพราะฉะนั้นโอกาสที่ราคาทองคำจะปรับลงมาที่ระดับประมาณโลเดิมของเดือนที่แล้ว หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบแปด เหรียญ หรือว่า
ค่ะ
ปรับลดลงไปที่ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญก็ยังมีอยู่ค่ะ
อืม อ้าว ถ้าดูทิศทางเป็นแบบนี้แล้ว โอกาสที่ราคาทองคำจะปรับตัวลดลง อันนี้จะเป็นโอกาสของการเข้าไปลงทุนหรือเปล่า หรือว่าจริงๆมันควรใช้ความระมัดระวังอะไรยังไงคะคุณณัฐ
ค่ะ ค่ะ สำหรับเวลาช่วงเดือนนี้นะคะการที่ราคาทองคำปรับตัวลดลงมาระดับประมาณ
อืม อือฮึ
หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบแปด เหรียญ หรือ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญ ตรงนี้ก็เป็นจังหวะที่น่าเข้าไปสะสมนะคะเพราะว่าอย่าง
อืม
target ของเดือนนี้เราก็ให้ไว้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญนะคะ แล้วก็ของไตรมาสแรก
ค่ะ
เอ่อ ไตรมาสที่สองนี้นะคะ ก็ target อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะ ก็ช่วงนี้ก็ถือว่าถ้าเกิดว่าราคาทองคำปรับลดลงมาประมาณ
อา
หนึ่งพันหกร้อย เหรียญ หรือ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นการจบรอบขาลงนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะ rebound ขึ้นไปได้อีก เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นจังหวะที่นักลงทุนอาจจะทยอยเข้ามาสะสมตามแนวรับต่างๆที่ให้ไว้อย่างที่บอกว่า หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบแปด เหรียญ หนึ่งพันหกร้อย
อืม
เหรียญตรงนี้นะคะ เพราะว่าตอนนี้เงินบาทก็มีแนวโน้มที่จะอ่อนค่าไปด้วย
อืม
ถ้าเกิดว่าเงินบาทอ่อนค่านะคะ ก็โอกาสที่จะทำให้ราคาทองคำในประเทศปรับตัวสูงขึ้นได้ก็มีค่ะ
ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเราคิดเงินบาทตอนนี้เท่าๆนี้นะ ประมาณอย่างนี้ แล้วก็ราคาทองคำมัน หนึ่งพันหกร้อย ที่คุณณัฐบอกว่าค่อยๆรับลงไปเนี่ยนะคะ มันจะคิดเป็นเงินบาทประมาณสักเท่าไหร่ที่ที่เราคุย
ค่ะ
เพราะรอบที่แล้วพอคุณณัฐบอกว่า
ค่ะถ้าเกิด
สองพัน สองหมื่นสามพันปลายๆได้แล้ว
ถ้าเกิดค่ะ
มันก็ลงไปรอบนึงให้เห็นแล้วนะ
ค่ะ ก็อย่าง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบแปด
อืม
เหรียญนะคะ
อืม
ก็ถ้าเป็นเงินบาทก็ที่ระดับประมาณ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะคะ
อือฮึ
ก็แต่ถ้าเกิดว่าเป็นที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญนะคะ คิดเงินบาทประมาณช่วงนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ระดับประมาณ
ค่ะ
สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่น่าเข้าไปสะสม เพราะว่าถ้าดูจากต้นปีมานะคะ
อืม
เน็ตทั้งเน็ตไตรมาสแรกนะคะราคาทองคำก็ปรับบวกขึ้นมา
ค่ะ
ถ้าเป็นราคาทองคำต่างประเทศนี่อยู่ที่
ค่ะ
เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าถ้าเน็ตที่เป็นเงินบาทเนี่ยประมาณเกือบๆ
ค่ะ
สี่เปอร์เซ็นต์ จะเห็นได้ว่ายังน้อยอยู่นะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเงินบาทเนี่ยแข็งค่า สองเดือนแรกเนี่ยแข็งค่าขึ้นมา สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ถ้าราคาทองคำปรับตัว
อืม
ลดลงไปนะคะแล้วเงินบาทอ่อนค่าตรงนี้ก็มีโอกาสที่จะ
อืม
ทำให้ราคาทองคำปรับสูงขึ้นไปได้ด้วยค่ะ
อืมเพราะฉะนั้นก็ต้องดูสอง สองเรื่องประกอบกันแหละ จริงๆก็ต้องดูความเคลื่อนไหวของค่าเงินบาทด้วย เพราะว่าบาทก็มีแนวโน้มที่จะอ่อนลงมา เพราะว่าเดือนที่แล้วเนี่ยปลายๆก็อ่อนลงมาด้วยเนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะ
เอาละค่ะก็ยังเหมือนเดิมใช่ไหมว่าถ้าเกิดว่าใครสนใจใครที่จะไปติดตามข้อมูลหรือว่าจะไปฟังว่าเอ๊ะทิศทางเป็นยังไง หรือว่าจะไปเรียนรู้เรื่องของการลงทุนในทองคำทั้ง Gold Futures ด้วยอะไรด้วยเนี่ย ทาง Classic Gold Futures ก็ยังมีอบรมยังมีสัมมนาเหมือนเดิมนะคะ
ค่ะเหมือนเดิมค่ะแล้วก็มีสัมมนาอยู่แล้วนะคะทุกวันอังคารพฤหัสบดีนะคะก็
ค่ะ
สำหรับทองคำเบื้องต้นเลยหรือว่าเวิร์กช็อปเฉพาะตัว Gold Future หรือว่าทองคำแท่งออนไลน์อย่างเงี้ยนะคะแล้วก็สามารถติดต่อเข้ามาสำรองที่นั่งสัมมนาได้ค่ะ
อืม อืมเอาล่ะค่ะ แล้วเห็นบอกว่าจะต้องเตรียมไปเรื่องของมหกรรมการเงิน Money Expo ที่จะจัดขึ้นในเดือนพฤษภาคมด้วย
ใช่ค่ะก็เดือนพฤษภาคมก็จะมีมหมหกรรมการเงินงานใหญ่นะคะ
ค่ะ
Money Expo ก็ที่เมืองทองธานีเหมือนปีที่แล้วนะคะวันที่สิบเจ็ดถึงยี่สิบ
ค่ะ
พฤษภาคมตรงนี้ก็ก็เหมือนเดิมทาง Classic Gold ก็ขนโปรโมชั่นแล้วก็กิจกรรมมากมายไปที่งานได้เลยค่ะ
ค่ะ อ่ะ เขาบอกว่าอยากได้สูตรคำนวณทองจาก ยู เอส ดอลลาร์เป็นบาท จาก ยู เอสดอลลาร์เป็นบาท
ค่ะ ค่ะสำหรับ
อ่า
การคำนวณทองนะคะอันนี้เนี่ยจริงๆอาจจะเข้าไปในแอปพลิเคชันของทาง Classic Gold ก็ได้ง่ายๆนะคะเพราะว่าการคำนวณแต่ละครั้งเนี่ยก็ต้องบอกว่าต้องใช้เงินบาทเข้ามาในการคำนวณด้วยนะคะแล้วก็แปลงจากจากทอยออนซ์แล้วก็มาเป็นหน่วยที่เป็นกรัมนะคะแล้วก็หนึ่งบาทก็จะเป็น
อ่า อืม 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 อืม
สิบห้าจุดสองสี่สี่ กรัมอีกนะคะเพราะฉะนั้นนักลงทุนนะคะง่ายๆอาจจะเข้าไปในเว็บไซต์ก็ได้ของทาง Classic Gold Futures นะคะหรือว่าแอปพลิเคชัน
อืม อืม
iPhone ดาวน์โหลด
อืม
Classic Gold นะคะ Group Classic Gold Group แอปพลิเคชันที่เป็นสีแดงก็ดาวน์โหลดฟรีแล้วก็จะมีโปรแกรมคำนวณให้เลยนะคะว่าตอนนี้ควรจะเป็นเงินบาทที่เท่าไหร่ค่ะ
อืม เออ เอาแบบนั้นดีกว่าง่ายกว่าเนาะ เพราะว่ามันต้องมี <laughs> มัน
ง่ายกว่า <laughs> ง่ายกว่าค่ะก็ก็จะได้ไม่ต้องมานั่งคำนวณด้วยนะคะก็
เออมันง่ายกว่าด้วยอ่ะ พอคลิกนิดเดียวเดี๋ยวนี้ใช้อะไรที่เป็นประโยชน์ได้ก็ใช้ไปละกัน เพราะว่านี่มันต้องสาม สามทอดด้วยกันนะ เป็นออนซ์ แล้วก็เป็นกรัม แล้วถึงมา
ค่ะแล้วก็ต้องแปลงเปอร์เซ็นต์ด้วยค่ะ
ดูเรื่องของ เออนะแล้ว
ก็คือจะต้องแปลงสามทอดแต่ว่าถ้าเกิดใช้ตัวแอปพลิเคชันของเราเนี่ย
อืม
Classic Gold Group นะคะ
ค่ะ
ก็กดดูได้เลยก็สามารถคีย์ตัว ยู เอส ดอลลาร์แล้วก็เงินบาทได้หรือว่ากดมันก็จะ real time ตอนนั้นให้ได้ด้วยเลยค่ะ
ค่ะอ่ะ ถ้าไม่ได้ใช้ iPhone ก็เข้าเว็บไซต์ของ Classic Gold Future
อ่าแล้วก็มี Android ด้วย
อืม อ๋อ Android ก็ได้ด้วยนะคะ
Android ก็มีแอปพลิเคชัน Android เป็นเจ้าแรกเหมือนกันค่ะ
ค่ะ อ่า ก็ลองโหลดดูกันละกันแอปพลิเคชันนี้นะคะ หรือว่าจะเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของ Classic Gold Future ก็ได้ ตอนนี้คนยังสนใจเรื่องทองคำเยอะอยู่ไหมคะคุณนัท
ค่ะ ก็ยังสนใจเยอะอยู่นะคะก็
อืม
ต่อเนื่องเพราะว่าทองคำก็เหมือนเป็นอะไรที่คนไทยคุ้นเคยนะคะแล้วก็ใกล้ชิดอยู่ตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ
ก็เลยติดตามแล้วก็เป็นอะไรที่ถือว่าเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยแล้วก็ถือในระยะยาวก็ยังให้ผลตอบแทนที่ดีอยู่ในระยะยาวค่ะ
ค่ะ เอาละค่ะ ถ้าเกิดว่าราคาย่อมาบ้างก็ไม่ต้องตกอกตกใจ เพราะว่าจริงๆแล้วก็ตามสภาพเป็นจังหวะด้วยซ้ำในการเข้าไปลงทุนเนาะ วันนี้ขอบพระคุณคุณณัฐมากนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณณัฐฑี จุฑาวรากุลค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารนะคะ จากบริษัท Classic Gold Futures นะคะ ถ้ามองไปแล้วเนี่ยอย่างที่คุณณัฐบอกมีนาคมเนี่ยนะ ราคาทองคำที่สรุปออกมาแล้ว ปรากฏว่าลดลงนะคะ คุณผู้ฟัง แล้วก็ในเดือนเมษายนก็มีแนวโน้มที่จะย่อลงมา เพราะฉะนั้นเขาก็มองว่าเป็นจังหวะในการที่จะเข้าไปลงทุนค่ะ ด่านแรกเลยเนี่ย หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบแปด เหรียญนะคะ ถ้าเกิดอัตราแลกเปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปจากตรงนี้มากก็คือ สามสิบ บาทปลายๆเกือบเกือบสามสิบเอ็ดตรงนี้ สามสิบแปดศูนย์ อะไรประมาณนี้เนี่ยนะคะ เอ่อ ตีออกมาเป็นเงินบาทก็จะอยู่ที่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อยห้าสิบ ประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าอีกด่านหนึ่งที่บอกว่ามีโอกาสที่จะลงไปก็ต้องคอยดูกันดีๆ ก็คือ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญนะคะ อัตราแลกเปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนแปลงก็จะอยู่ที่ สองหมื่นสามพันห้าร้อย ค่ะ อันนี้ก็เป็นราคาที่บอกว่าเออมันน่าสนใจที่จะเข้าไปลงทุนแล้วล่ะ แต่ว่าเขาก็ให้ราคาต่ำกว่านี้ไว้นะคะ ต่ำกว่า หนึ่งพันหกร้อย เหรียญต่อออนซ์นะคะ นั่นก็คือราคา หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ บอกว่าอันนี้เนี่ยเป็นแนวรับของเดือนเมษายนเลยนะคะ ที่ราคาทองคำมีโอกาสที่จะปรับตัวลดลงไป ก็รอดูกันไปกันแล้วกันนะคะ ว่าทิศทางจะเป็นยังไงใครที่จะเข้าไปลงทุนรอจังหวะในการย่อตัวของราคาทองคำซึ่งเดือนนี้น่าจะมีจังหวะในการย่อแบบนี้ที่คุณณัฐบอกไว้นี่แหละค่ะ